ร่วงทองคำไม่มีใครให้เข้านะคะ ก็เลยมาถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมดูก่อน เมื่อกี้ดับไปมัวแต่ไหว้พระ มัวแต่ไหว้พระอยู่ค่ะ คงระฆัง คนเยอะมาก แดดก็ร้อน เดิน วัดนี้วัดที่3แล้วนะคะ วัด หนองพงนก วัดไร่แตงทอง หลวงปู่หลิว แล้วก็วัดพระปฐมเจดีย์ เขาเดินไปก่อนละ สามี มากลางวันคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อุ้ยนี่สวยงามมากเลย สวยงามมากเลย จัดสวยมากเลย จัดสวยงามมาก
ไม่เสื้อพี่เขาบอกมา
สามีเดินไปก่อน รอบองค์พระปฐมเจดีย์มีร้านค้าร้านขายเยอะแยะ ที่เป็นร้านอะไรก็ไม่รู้สมุนไพร ค้าขายสมุนไพรป้าวี สมุนไพร ไปกัน <laughs> มีภาษาต่างชาติด้วย ทุกชิ้น นี่ไง เดี๋ยวขอซื้อน้ำทาน น้ำขวดหนึ่งค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ไม่ต้องค่ะ ให้มันอยู่หลายช่องจังเลย ตะกร้าค่ะ <laughs> ขอถ่ายหน่อยนะคะ เจ้าของ มากับเขาเนี่ยเดิน ช้าไม่ได้นะ ช้าก็จะถ่ายทางลงให้ดูนะคะ ถ่ายทางลง ลงจากองค์พระปฐมเจดีย์ แล้วก็จะเดินภาพสั่นก็ขออภัย เดินลง ต้องมองกระไดถ้าตกลงไปนี่กิ้ง หลังหัก ที่ทางเข้า เราก็จะหมุนแพนกล้องนะคะแพนทางขึ้นองค์พระ ทางขึ้นองค์พระชันมาก แล้วก็แพนจึก ทางออกค่ะ ทางออกนะคะ ทางออก ที่คาดผม ขอซื้อที่คาดผมหน่อย นี่วันซื้อยัง ได้ยัง ก็ไปดูสิไป อันเท่าไหร่
แก้วเดียวกันเหรอ
ร้านค้าร้านขายเยอะแยะเลยค่ะ โอ้น้ำมันเขียว น้ำหอมไม่ใช่น้ำมันเขียว น้ำหอม เคบับ มีอาหารฝรั่งเศสด้วยนะเคบับ มีรถเข้ามาค่ะ กลางวันเข้ามาได้ เคบับ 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 อาหารฝรั่งเศสเคบับ
หัวเหรอมีแต่เด็กนักเรียน
<laughs>
คือแม่ด้วยไปขายก๋วยเตี๋ยวมา
เอาไป พาไปดิ เออ <laughs> โอ้มีปลาทูตัวเบอเริ่มเลย รถแท็กซี่เข้ามา ปลาทู ขอถ่ายหน่อยนะคะปลาทูตัวใหญ่ <laughs> ปลาทูตัวใหญ่นะคะ ปลาทูตัวใหญ่
ทำเป็นเหรอ
คนเดินเยอะแยะอันนี้ขนาด ตอนนี้เวลาบ่ายโมง บ่ายโมงขนาดนี้ถ้ากลางคืนนะไม่ต้องพูดถึง เข้ามานะ รถจอดอ่ะ หาทางเข้าอ่ะ ยาก ถ้ากลางคืนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงวนตั้งหลายรอบ กลางวันคนยังเยอะขนาดนี้ เก่าละ หมูแดดเดียว ไหนหนมครกอ่ะ
อยู่ในงานอยู่ข้างนอก
เหรอ
ที่ขี่ผ่าน
เราจะได้เซลฟี่ไหม
สิ้นหนัก
ร้านค้าร้านขายเยอะแยะมาก ขายดีนะเนี่ย ขายดีมากๆเลย ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกคนถ้า เห็นคลิปรัศมี ฟรีสไตล์ออกนะ งานองค์พระปฐมเจดีย์ เริ่มวันที่ 28 ถึงวันที่ 5 มาเที่ยวได้ มาซื้อของมาไหว้พระ ได้ เนื้อจระเข้ย่าง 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 ไม่รู้ไม่เท่าไหร่ไม่ได้ถาม เพราะคนถ่ายไม่กล้ากิน ตั้งไกล <laughs> มีรถเข็นไหม ที่ คราวหน้านะเอารถไฟฟ้าผ่านมา
บริการวัดสายตาฟรี กรอบพร้อมเลนส์ 390 บาท
เต้าหวยนมสด เมโล
บริการวัดสายตาฟรี
โรติกรอบ
กรอบพร้อมเลนส์ 390 บาท
เหรอ
บริการวัดสายตาฟรี
300 กว่าบาทเหรอ
กรอบพร้อมเลนส์ 390 บาท บริการวัดสายตาฟรี กรอบพร้อมเลนส์
เกิบค่ะเกิบ เจิบค่ะเจิบ รองเท้า ของกิน
บัว
ทางออก
แรง
องค์พระปฐมเจดีย์ทางออก งั้นรัศมีฟรีสไตล์ก็จะได้จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เป็นทางออกแล้วเนี่ยองค์พระ แล้วนี่ก็ทางออก ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์กดเข้าติดตามกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ